สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 25 เมษายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเราตอนนี้ หากวันนี้ปิดแท่งแดงก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะเพราะว่าเข้าในสู่โซน over แล้วนะครับ ผลปรากฏว่าก็ เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ ก็ปิดแท่งแดงที่ต่ำกว่าไป แล้วก็ยังแตะเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีน้ำเงินที่เราคาดการณ์ไว้เมื่อวันก่อนนะครับ ที่ว่ามีการเบรกนั่นเองนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะลงอีกแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะไม่เยอะแล้วนะครับ มันจะน้อยมากๆเลยนะครับนะเพราะว่า หากเขาหลุดโซน over ลงไปนะครับ มันจะเป็นโซนซูเปอร์ดังนั้นอาจจะต้องมีการพักตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาอีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรอให้เขากลับตัวจริงๆก่อนให้เขาชัดเจนมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวนะครับ อยู่ในการเบรกของฝั่งขาขึ้นชุดนี้นั่นเอง แล้วก็มี divergence เล็กๆนะใครเรียนไปแล้วนะครับ มีเจนเล็กๆ ทิ้งไว้ตรงนี้เราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher low อีกหนึ่งชุดก่อนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยการเคลื่อนที่ของ divergence ระยะกลางนะครับ จะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับ แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นก็ยังคงทรงๆอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างนะครับ หากวันนี้เขาปิดแท่งแดงจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่เปอร์เซ็นต์การลงจะมีไม่เยอะนะครับ มันจะมีการขยับเล็กๆเท่านั้นนะฮะแบบนี้นะฮะน่าจะใช้ อีกสัก week หนึ่งนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ หรือว่าขอย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้วนะก็ 22 แท่งก็ประมาณ 4,000 กว่าจุด เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้บอกว่านะครับ เขาเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับด้วยปัจจัยต่างๆยังทำให้เขามีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีกผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางลงต่อด้วยแข็งแรงได้นะครับจะต้องมีการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อตรงนี้นะฮะเดินทางต่อลงอีกหนึ่งชุดนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะครับมาเริ่มโมเมนตัมเริ่มฝั่งขาลงนะฮะเริ่มแข็งแรงก็ตั้งแต่บริเวณนี้เนาะนะครับก็เริ่มแข็งแรงส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงแล้วนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อลงได้อีก 1 ชุดนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market นะเอาตรงนี้แล้วกันนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 16 แท่งก็ประมาณ 1,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ บอกว่าเขาอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างอยู่ยังไม่สามารถที่จะเลือกทางได้นะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆแต่อันนี้เป็น Action Market ที่เกิดเนาะก็คือเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2นะครับทำให้กราฟเคลื่อนที่ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว นะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับก็เพราะว่านะฮะเขายังอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะพักตัวนะฮะอาจจะมีการพักตัวแรงขึ้นมาจบรอบอีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะค่อยๆไหลลงแล้วนะครับตลาดนั้นนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบรุนแรงเลยทีเดียวนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่การลงครั้งนี้เป็นการลงแคบๆเท่านั้นนะครับเป็นการลงแคบๆเท่านั้นหรือว่าเพิ่งอยู่ปลายเทรนนะฮะเทรนนี้อยู่บริเวณนี้นะครับ 7-8 วันที่ผ่านมาเนาะอยู่ปลายเทรนแล้วนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับจะ มีโอกาสลงจะได้ไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าอย่างน้อยจะต้องเกิดการพักตัวอีกสักหนึ่งชุดแบบบริเวณนี้นะครับดังนั้นต้องใช้เวลาอีกสัก วันสองวันนะครับน่าจะอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับดังนั้นแผนการเทรดของเรานะครับเราก็จะมองเป็นฝั่งขาลงนิดนึงแต่การลงครั้งนี้นะครับมันจะเปอร์เซ็นต์มันไม่เยอะมันอยู่ปลายเทรนนะครับดังนั้นการวางแผน Money Management จะต้องรัดกุมนิดนึงนะครับสำหรับ Money Management ก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 จุดโดยประมาณนะครับใครเทรดใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะฮะส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับอาทิตย์นี้เป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่ 1 เป็นส่วนใหญ่นะส่วนมากก็เป็นการกระตุ้นนะฮะเป็นการกระตุ้นค่าเงินดอลลาร์ให้มีโอกาสแข็งค่าขึ้นได้นะครับมีโอกาสแข็งค่าขึ้นได้บ้างนะได้บ้างนะครับนะฮะก็คือทรงตัวออกจากแข็งๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะให้แข็งแบบปื๊ดป๊าดนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับส่วนนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่ 2 ตอนนี้นะครับนะข่าวที่เป็นนโยบายและแผนก็เริ่มซาลงแล้วนะครับทีแรกก็จะมีการปรับนะอัตราเรทก็ 0.75 นะฮะแต่หลายๆสาขาเพราะว่ามันมากเกินไปนะครับจะค่อยปรับแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำให้นะฮะปัจจัยเรื่องนโยบายและแผนนั้นก็เริ่มซาลงภายในอาทิตย์นี้นะครับนะส่วนปัจจัยค่าเงินหมวดที่3นะครับที่เป็นเรื่องของ จิตวิทยาการเทรดนะครับเป็น panic แล้วก็เป็นการส่งสภาวะสงคราม นะฮะก็ยังส่งผลนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่3ส่งผลทำให้ฝ่ายทองคำนะครับมีโอกาสที่จะ เพิ่มขึ้นนะครับเป็นปัจจัยหนุนทำให้ทองคำเพิ่มขึ้นแต่ปัจจัยหมวดที่2นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับแข็งค่าขึ้นแล้วก็ปัจจัยหมวดที่1ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นทรงตัวดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ด้วยเป็นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินนั้นจะทำให้นะฮะทองคำของเรานั้นนะครับมีการเหวี่ยงในกรอบนะฮะกรอบที่กว้างๆนะครับยิ่งเป็น time frame เล็กๆจะเกิด pattern สั้นนะฮะเราเรียกว่า pattern สั้นหมายความว่าเราเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เดินทางเป็นสั้นๆนะครับไม่เดินทางยาวๆอาจจะเป็น pattern ขาลงเล็กๆพักตัวแล้วก็ pattern ขาลงเล็กๆพักตัวแล้วก็ pattern ขาขึ้นเล็กๆแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่ากรอบการเดินทางค่อนข้างจะแคบ period ค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะครับดังนั้นติดตามสถานการณ์ที่เป็นปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับค่อนข้าง ใกล้ชิดนิดนึงเพราะว่าแต่ละปัจจัยนั้นเริ่มขัดแย้งกันนะครับแต่เราจะต้องรู้นะครับว่าปัจจัยกระทบค่าเงิน แต่ละฝั่งนะครับปัจจัยไหนนะกระทบอะไรหมายความว่านะครับปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1หมวดที่2นะครับหากเขาขัดแย้งกันแต่กระทบค่าเงินดอลลาร์นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่3กระทบค่าเงินดอลลาร์หรือกระทบฝั่งทองคำนะครับแล้วเอามาประมวลผลทำให้เป็นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ